สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับพบกับรายการทั่วไทยไปกับพี่แก๊สอีกแล้วกับท่านครับนำเรื่องราวข่าวดีนะครับตามภาพที่ท่านเห็นนี้ภาพที่ท่านเห็นนี้ก็คืองานกระถิ่นสามมขี่นะครับตามนี้เลยครับวัดชื่อวัดนะครับสถา,านที่จังหวัดเวลานะครับ เบอร์โทรศัพท์ตามนี้เลยนะครับง่ายง่ายแบบนี้แหละครับรายการทุไทยไปขบิ้งแอนนะครับพบเจอเรื่องความเป็นสิมงคลเรื่องของบุญกุศลบารมีตรงใจตรงคอนเซ็ปต์เลยนะครับว่านำสิ่งดีๆมีรอยยิ้มนะครับมีประโยชน์กับสังคมบ้านเมืองพระพุทธศาสนาโน่นไปนู่นเลย <c oughs> <c oughs> นะครับก็มาฝากทุกท่านนะครับบุญกระถินสามมะคีนะครับ ชื่นใจนะครับต้องบอกว่าเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่นะครับเกิดประสิทธิมงคลมากมากนะครับหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งไม่ว่าวัดไหนก็แล้วแต่นะครับต้องมีประสงค์จำพรรษาห้ารูปนะครับนะครับและมีช่วงเวลาแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นนะครับเลยจากนั้นเป็นไม่เป็นกฐินนะครับก็เป็นอื่นๆไปนะครับเป็นบุญอื่นๆไปเพราะฉะนั้น นะครับเป็นบุญเฉพาะการนะครับหปีมี1ครั้งนะครับท่านชมเห็นนะครับก็เนี่ยนะครับวัดนี้นะครับวันที่เท่านี้นะครับไปทําบุญหรือจะติดต่อสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะครับทางวัดก็มีเบอร์โทรศัพท์ให้นะครับผมเองก็เป็นผู้นําข่าวดีข่าวบุญมาฝากทุกท่านนะครับผมเองก็ชื่นใจกับบุญกุศลบารมี การถวายผ้ากรถินสามคัคคีนะครับเป็นบุญกุศลสืบต่อยุพระพุทธศาสนาบุญถึงญาติโยมผู้มีจิตศรัทธานะครับผู้เป็นประธานผู้เป็นสมาชิกต,ต่างๆมากมายแน่นอนนะครับตั้งจิตอธิษฐานนะโมสามจบนะครับถวายสืบพระพุทธศาสนาพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชานะครับ यां वेदारनाङ्गा चा मे दयां वेदाङ्गां दरनाङ्गा चा मे दयां वे बोलतां दरनाङ्गा चा मे दयां वेदाङ्गा चा मे दयां वेदाङ्गा दरना गा चा मे อธิษฐานตามความปรารถนาในบุญกถินที่ท่านร่วมบุญนะครับในวัดต่างๆนะครับรวมถึงวัดนี้ด้วยนะครับนะครับก็เป็นบุญที่สําเร็จรุ่วงสมความปรารถนาอานิสงส์มากมายนะครับอานิสงส์อย่างเร็วเลยนะครับเพราะว่าเป็นบุญเฉพาะการทีเดียวนะครับวันนี้ผมก็าะมาฝากทุกท่านนะครับนะครับก็ยังไง ไปร่วมบุญไปสร้างบารมีสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาถวายภาคถินสามัคคีด้วยการที่วัดน,นี้นะครับเป็นสิ่งบางคลโชคดีตามคําอธิษฐานของทุกท่านแน่นอนวันนี้ฝากไว้นะครับคลิปนี้อาจมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับผมเองตั้งใจอย่างที่บอกเบื้องต้นนะครับไปทําบุญกระถินสามัคคีเพราะว่ามีหนึ่งปีมีหครั้ง,งหนง เมืองปีมีหนึ่งเดือนด้วยมีแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นมีฝากไว้เป็นสิมคลกราบอนุโมทนาสาธุอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านท,ท่านรวยๆเยงเฮงสวาาปรารถนาและไปทำบุญด้วยกันนะครับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ